สักวันฉันจะเป็นแบบเธอให้ได้
จะเสียเวลาอยู่ทำไม มามันให้ระเบิดกันไปเลย
อ้าว yeah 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 yeah
หืมหืม เกิดอะไรขึ้น
yeah
ขออยู่เงียบๆสักสิบนาทีไม่ได้หรือไง
อุ๊ยอุ๊ย
โซโล่ได้เยี่ยมไปเลยลูก เออ พยายามต่อไปนะ
เงินเดือนแรกในการเป็นนักดนตรีของฉัน ไงคะทุกคน วันนี้อยากเล่นเพลงอะไรกันคะ เออ เออ อืม yeah
ลูน่าแม่บอกลูกว่ายังไง
เออ เออเออโอ้ โอ้ไม่นะ
ในที่สุดบ้านก็เงียบสงบได้สักที
ฉันต้องหาซื้อกีตาร์ใหม่ พันดอลลาร์เหรอ ฉันต้องการเงิน พ่อคะ
เออ โอ้
พ่อคะ หนูขอพันดอลลาร์ได้ไหมคะ
อืม ได้เลยลูกรัก เอาไปเลย
โอ
โอ้โห
้ เออ
อยากได้เงินก็หาเองสิ
อืมอ๋อ อาฮะ มันต้องมีเงินซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่งล่ะ
เออโอ
เออ้อีอืมอีเออ
โอ้
ฮะนี่ไหมเออเออเออ
อ่า
อ่า อ๋อโอ้ยอ๋ออุ้ยอืมไม่เอาหน้าฮะรู้แล้ว ต้องอยู่ในกระเป๋าสิ yes
แอม
เออ
ไปหางานทำ
เลี้ยงเด็กเหรอ ไม่เลวนี่ อืม ฉันว่าเธอจะเข้ากับลูกฉันได้นะ เออแล้วเจอกันนะจ๊ะ
แบรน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 
อ๋อ เขาน่ารักจังเลยอะ
ฮะ เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
โอ้ โอ้ไม่นะโอ้
เฮ้
หางานใหม่ดีกว่าเรา
หนูต้องปัดฝุ่นตรงนี้ และทำความสะอาดตรงนี้
เออ
อ๋อและห้ามลืมทำความสะอาดนี้ด้วย
เออ
เออ เอาเลยจ้า
โอ้ yes โอ้เออเอ้ยเออเออเออนี่นี่ออกสิ โอ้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 
เออรู้นะ ฉันลืมบอกหนูไป เออ
เอออุ๊ย
ว่าให้ระวังเครื่องดูดฝุ่นด้วย
นี่คือเบลค เธอต้องจับตาดูนางไว้นะ นางชอบหนีออกจากบ้านน่ะ
อือหือ จับตาดูไว้จับตาดูไว้จับตาดูไว้ อืม อืม อืมฮะ เดี๋ยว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 ต้องเจอแบบนี้อืม ว้าว อืม ฮะ ว้าวว้าวโอ้อะอะอะ อะเอ้ยอู้อะอะ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้โอ้
อะ อืม
อ่าสรุปพวกเธอจัดปาร์ตี้ด้วยกันเหรอ โอ้นี่ค่าแรงนะ ทำได้ดีมาก
เออ เออโอ้นักเรียนเปิดหนังสือได้อืม ฮะน่าเบื่อจังโอ้นั่นเพลงโปรดฉันนี่ เอออุ๊ย โอ้ เธอต้องชดใช้นะโอ้ตายแล้วลูน่าทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้มันอันตรายมากนะฉันอยากได้เงินซื้อกีตาร์ใหม่ ฉันจะหาเงินได้ยังไงอะ ฮะ โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
หูฉัน
เออ ให้
ลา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 
ให้ฉันโชว์ให้ดูนะ
ลาลา
One day we'll be together. One day we will never
ว้าวว้าว
One day you'll stay forever.
ว้า ว
One day I won't be afraid.
โอ้
เออ
ดูสิได้เงินเยอะแยะเลย
ว้าว
อืมแต่นั่นมันกีตาร์ฉันนะอืม
เออ เอออืมอืม
เฮ้ยฉันเป็นโปรดิวเซอร์ของคริสนะ อยากเล่นเป็นวงเปิดให้เขาไหม เธอมีกีตาร์หรือเปล่า
เออเออ
เธอทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า
beatbox ค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นไงคะ
ฉันว่าเธอไปซื้อกีตาร์เถอะ
เออ เออ
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
แม่ถ้าหนูไม่ได้เป็นนักดนตรีล่ะคะ
โถลูกรักไม่ต้องเศร้าหรอกจ้ะโลกนี้ยังมีอาชีพอีกเยอะแยะ
โอ้ ฮะเอ๊ะ เอ้าอืมโอ้ เออเออ เออไม่เลวนี่
เอ้าพนักงานออฟฟิศเหรอ
พนักงานออฟฟิศ ฮะ หนูไม่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศ
โอเคจ้าโอเค ถ้าลูกสอบได้เอ แม่จะให้เงินไปซื้อกีตาร์นะ
ถ้าฉันเตรียมโพยคำตอบไปฉันจะต้องสอบผ่านแน่ โอ้เย่
โอ้
โอ้ โทษที
ระวังหน่อยสิเฮ้ย
เอออุ้ย โอเคฉันต้องทำได้ฮะ โพยคำตอบอยู่ไหนล่ะอุ้ยโอ้ไม่นะไม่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  นักเรียนหมดเวลาแล้วฮะ หนูไม่รู้คำตอบใช่สิเธอก็ตอบไม่ได้เหมือนเดิมเลยลูน่ามาสอบซ่อมพรุ่งนี้นะ ฉันจะไม่มีทางได้กีตาร์ใหม่เลยใช่ไหมเฮ้ยฮะเสียงแย่ชะมัดเลยอะฮะ อืมอืม ฮะ เฮ้ย
เออเออ
โทษนะนายเล่นห่วยสุดๆเลยอะจ่ายมาพันดอลลาร์แล้วฉันจะสอนให้เอง
ฮะ แต่ฉันไม่มีเงินน่ะ
โอเคงั้นช่วยให้ฉันสอบผ่านก็ได้แล้วฉันจะสอนกีตาร์นาย
อ่า
Be the best version of yourself. Let's change, let's change, let's change. Be the best version of yourself. Today, today, today. Be the best version of yourself. Let's change, let's change, let's change. Be the best version of yourself. Today, today, today. Be the best version of yourself.
ลูน่าโอ้
Change. Be the best version of yourself.
โอ้ ลูกแม่รักดนตรีจริงๆ
Be the best version of yourself. Let's change, let's change, let's change. Be the best version of yourself. Today, today, today.
ดูหน่อยสิ
แม่คงจะไม่ให้เงินหนูใช่ไหมคะ
อืม แต่แม่มีของขวัญมาให้ลูกนะ
ขอให้เป็นกีตาร์เถอะกีตาร์เพียง
ฮะจักรยานจ้า
โอ้ อืม ว้าว โอ้ย ขอบคุณค่ะ รักแม่นะคะ ฮะ คอนเสิร์ตของคริสหนูต้องรีบแล้ว
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ
โอ้อยู่นี่เอง พร้อมนะ
และขอเชิญพบกับดาวดวงใหม่ของเรา ลูน่า เย้ ว้าว
เย้วู้
<laughs> ฮ่า
เอ้า
อ่าฮะ ฮะอืม
ดูสิริกเริ่มไลฟ์สดแล้วเหรอ
อ๋อ ว้าว
ไงครับทุกคนผมชื่อริกและนี่คือ Challenge Pop It ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องโว้วโทรศัพท์ฉัน เฮ้ย อยู่ในเจ้านกนั่นโทรศัพท์ฉันนะมาคืนมันเลย โอ้ เออ โอ้โมไม่นะ ฉันต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเจ้านกป่าเอ้ยเอ้ย อืม แล้วลดราคาสามเหรียญเหรอ
หืม
ผมอยากได้อันนั้นครับ
หนึ่งพันดอลลาร์ค่ะ
เท่าไหร่นะ เออ อืม
เออ ไม่พอค่ะ
เออ
ฮะ อืม
อะไรกัน
หืมอืม
โอ้โว้ว อืม อ่าฮะ ฮึบเออ ป๊อปคอร์นครับ ป๊อปคอร์น อืม แค่อุ่นให้ร้อนเหรอ โอเค แล้วถ้า อืม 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 โอ้
อ้าวหวัดดีริก
ไงคิสซี่ เออ ชอบป๊อปคอร์นไหม
<laughs> เออเออไว้คราวหน้านะโชคดีนะบายริก
บ๊ายบาย อืม โอ้ อืม คราวนี้ฉันต้องเอาเงินก้อนสุดท้ายนี้ไปซื้อไมโครเวฟใหม่แทนหรือเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย
เย้
เฮ้ยป๊อปคอร์นวู้ฮู้ นั่นป๊อปคอร์นฉันนะ นั่นป๊อปคอร์นฉัน ของฉัน เอ้ย
หืม เออ ฮะ ริกไมโครเวฟหายไปนะ
เออเออโอ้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 เอ้ย ฮ่าฮ่าผมมีสามดอลลาร์
ยินดีด้วยค่ะ
ฉันจะใช้เงินทั้งหมดนี้ซื้อไมโครเวฟแทนโทรศัพท์งั้นเหรอเนี่ย ขอบคุณ อืม ได้เวลาหางานจริงๆสักที โอ้ อืม อืม อุ๊ปส์ ฮะ โอ้ เอ่อ เออ อืมอืม อืมอืมอืม
เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ย เออ ฮะเออ ทานให้อร่อยนะครับ
นายถูกไล่ออก
เออโอ้ โอ้ยเออ
ตื่นตื่นได้แล้วเราจะเริ่มประกาศรางวัลแล้วดูที่ตัวของคุณและหมายเลขแรกคือเลขแปด
ฮะ ฮึบ เออ
หมายเลขต่อไปคือสี่และต่อไปคือโอ้พระเจ้าเลขสามเลขต่อไปคือเจ็ด
ง่ายจังได้เงินแน่เรา
และเลขสุดท้ายคือเลขหก
ฮะ เป็นไปได้ไงเนี่ย
เป็นไปได้สิเลขหกนะ
อ่า เยี่ยมเลย เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยทำอะไรของนายนะเกิดเกิดอะไรขึ้นเออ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  เออโอเคความจริงคือเลขเก้านะเออ
ใช่แล้ว โอ้ไม่นะโอ้
โอ้ย
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน โอ้ไม่นะ อี ฮึบ ฮึบ ได้แล้วฉันได้แล้ว <laughs> เอ้า อีกแล้วเหรอโอ้ เออ
นั่นเธอเหรอ
ฮะ
ว้า
โอ้
ว
ใช่ฉันเอง
เจ๋งไปเลย
เออ
ใช่เจ๋งมาก
เออ อืมเจ๋งดี
เฮ้ย
เออคุณเป็นใครน่ะต้องการอะไร
ฉันเป็นโปรดิวเซอร์ชื่อดังน่ะและอยากจะยื่นข้อเสนอให้กับนาย ตกลงไหม
อ๋อตกลงครับ
เยี่ยม เอานี่หนึ่งพันดอลลาร์แรกของนาย
โอ้เยี่ยมเยี่ยม เออเออ
ฮะโอ้อันนี้ใช่ไหมคะ
เออ ไม่เฮ้ย
ฮะเออ
ผมอยากได้อันนี้เฮ้ย เออ
เอออืม
แม่ครับพ่อครับผมขอโทษผมซื้อของใหม่มาให้แล้วนะ
เออ
โอ้ริกแม่ก็มีของขวัญให้ลูกด้วยจ้ะ
โอ
โทร้ศัพท์โทรศัพท์ขอให้เป็นโทรศัพท์ใหม่ด้วยเถอะ
อืมนี่จ้ะ
เออช็อกโกแลตเหรอขอบคุณครับแม่ แต่ฉันไม่ชอบไว้ช็อกโกแลตนี่นะ ครับ โอ้ว้าวโทรศัพท์ใหม่จริงด้วยเออ
เออเรารู้ว่าโทรศัพท์ลูกพังเราก็เลยอยากช่วยลูกนะ
ขอบคุณครับแม่